พระธาตุค่ะ มาแต่ซื้อกับข้าว สวยๆนะคะ เพิ่นกำลังสร้างค่ะ จักสิเสร็จยามใดแหละ ก็หาเงินไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้อยู่สะพานค่ะ โอ้ กล้องข่อยคือเป็นจั่งซั้น สวยๆค่ะ สวยมากค่ะ ตรงนี้ก็เป็นห้วยเนาะค่ะ เป็นห้วยค่ะ สวยค่ะ สวย